ครับตอนนี้บั้งไฟล้านของทีมงานมหาเทพกะพร้อมแล้วแหละนะครับ จะจุดเป็นบั้งแรกครับผม นี่ครับข้างหลังนี่ครับไปแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะบั้งไฟล้าน
สุดยอดเลยครับสำหรับบั้งไฟล้านบั้งสุดท้ายของชัยเจริญนะครับ ผมจะถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับหม่องผมจอดรถนะครับ จากนี้ไปฮอดพุ่นไกลนะครับไกล ครับ บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเที่ยวบุญบั้งไฟที่บ้านนาโพธิ์อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟล้านโดยเฉพาะนะครับผมมีบั้งไฟล้านอยู่3บั้งนะครับ3ทีมงานครับผมทีมงานแรกก็คือมหาเทพจากบ้านนาโพธิ์อำเภอเสลภูมิเลยนะครับ ทีมงานที่2คือ มหาโหดจากจังหวัดอุบลราชธานีครับผมทีมงานที่3คือชัยเจริญจากจังหวัดศรีสะเกษครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆแล้วก็จังสิไปเบิ่งบั้งไฟล้านนำกันเพราะว่าทั้งเบิดมี3บั้งนะครับตอนนี้ก็สิถ่ายแบบ save ๆแบตจักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้ก็มาผู้เดียว <laughs> มื้อนี้ มุมกล้องอาจจะบ่เป๊ะปานใดนะครับอันนี้ จังใดก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนำเด้อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทีมงานแรกนี่คิดว่าน่าจะเป็นทีมงานมหาเทพนะครับเพราะว่าเพิ่นล่างแล้ว ล่างก้อนหมู่นะครับคนหุ่มหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวจังใดจะไปเบิ่งนำกันครับผม ครับในระหว่างที่รอบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟแสนก็จะจุดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมบั้งไฟแสนก็มีหลายบั้งนะครับน่าจะ20-30บั้งได้นะครับผมนี่ข้างหลังผมนี่เป็นไฟเต้นพักบั้งไฟแสนนะครับนี่ครับผม ต่อไปก็สิเป็นบั้งไฟล้านนะครับ เมื่อกี้ มีทีมงานบั้งไฟแสนมาสนับสนุนค่าน้ำมันนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมจำบ่ได้ละคือว่าบ้านสวนหรือว่าอหย่างสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งไฟล้านกันครับ ครับตอนนี้บั้งไฟล้านของทีมงานมหาเทพกะพร้อมแล้วแหละนะครับ จะจุดเป็นบั้งแรกครับผม นี่ครับข้างหลังนี่ครับ นี่คือมือต่อของทีมงานมหาเทพนะครับ สุดยอดเลยของแท้มาเองครับ นี่นะครับต้องใส่คนแบกหลายคนครับผม นี่ ไปแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะบั้งไฟล้าน
สุดยอดเลย
ไฟล้าน128เด้อจ้า
สวัสดีครับ อีสานมักม่วนสวัสดีครับ
ครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้บั้งไฟล้านทีมงานของมหาเทพกะพร้อมแล้วนะครับ
พี่น้องท่านใดที่เฮ็ดโทรศัพท์มือถือตกหล่นนะครับ
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานแล้วเรียบร้อยนะครับมาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าจะ
ให้มารับที่ศูนย์เวลาเด้อครับพี่น้อง บ่ได้นำมาแจ้ง
ขึ้นสูงขึ้นสวยขนาดใดนะครับ
น้ำอกน้ำใจของพี่ของน้อง เห็นบ่แม่นของเจ้าของก็นำมาแจ้งให้พี่น้องได้ขึ้น ให้ความสนใจที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ ฐานจุดที่หนึ่งขนาดทอ8นะครับขนาดทอ8เป็นรุ่น2528
รุ่น 2528 ว่าสั่น
สร้างสรรค์โดยทีมงานมหาเทพ
ทีมงานมหาเทพนะครับ
พี่น้องถอยให้ไกลนะครับ
ถอยไกลครับถอยไกลขออนุญาตครับถอยออกมาเลยนะครับ
เป็นบั้งไฟล้าน เบิ่งความปลอดภัย
ร้านค้าถอยออกมาเบิ่งเลยนะครับร้านค้านะครับ
เบิ่งครับเบิ่งครับอย่าอยู่ใกล้หลาย
ถอยออกมาเลยนะครับขัดบ่ถอยผมสิบ่ปล่อยบั้งไฟเลยนะครับ นะครับบั้งไฟบางนี้บ่สมบูรณ์นะครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ
การรถการไทย
ให้เบิ่งตอน
เอาแบบบั้งไฟแสนเลยนะครับเด้อ
มันติดเทื่อแรกนะครับว่ามันจะ
รับทราบตามนั้นครับ
ควันออกเทื่อแรกเป็นแบบใดนะครับ
คุณผมแดงๆแล้วละไปไม่ค่าบ่ได้
ผู้นั่งอยู่เก้าอี้นั่นออกมานั่นเจ้าหน้าที่อยู่ไหนออกมาเลย
อาจจะสั้นๆจังหน่อยนะครับ
นะครับบั้งไฟบ่สมบูรณ์นะครับผมบอกให้ออกมา อันบ่สั้นผมจะบ่ปล่อยบั้งไฟนะครับ
ไฟบ่สมบูรณ์ครับแจ้งมาไฟบ่สมบูรณ์
อ๋อเขาแจ้งมาว่าบั้งไฟบ่สมบูรณ์นะครับ
ไกลครับ ความปลอดภัยเป็นตำหนึ่ง
เป็นบั้งไฟอยู่กับบ้านนะครับ รู้สึกว่าจะในรอบหลายปีนะครับตามที่เพิ่นบอกมานะครับว่าในรอบหลายปีบั้งไฟล้านนะครับ
เขียวโบกสะบัด
ฮะ
2528สร้างสรรค์โดย มหาเทพรอบ
2528
สูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ 5 4 3 2 1 ไป
โอ้
พี่น้องแงนหน้าไปได้ไปแดงสองลูกนะครับ ครูบาอาจารย์
ออกโตสวยนะครับ
ปลอดภัยนะครับแต่ปลอดภัย
ตกไกลอยู่นะครับผม ตกไกลปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาครับผมขึ้นไปแตกทั้งฟ้าครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดจังมาล่อเบิงบังต่อไปแล้วกันครับผม
อยากให้เวลาพี่ให้เวลาน้อง ก้มกราบแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
ครับก่อนสิไปเบิงบั้งไฟล้านบั้งที่2มาเบิงบั้งไฟแสนก่อนครับผม อยู่บนฐานขณะนี้เป็นของทีมงานหนึ่งน้ำชัยนะครับ
ทีมงานแก๊งไทยซิ่ง ทะยานสูงสูงนะครับลงสะสะ สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด พี่น้องนะครับ เราให้พร้อมนะครับให้เวลาพี่ให้เวลาน้องนะครับ แก๊งไทยซิ่ง
จะบังเต็นสีเขียวนะครับจักหน่อยนะครับ เขียวไป น้ำกันเลย
นะครับเป็นเพชร
เขียวไปน้ำกันกับ
เพชรอนันต์
บั้งไฟเลย
เพชรอนันต์เด้อนะครับอยู่ที่ฐานที่3ทำแล้วพ่อพี่น้อง พร้อมหรือยัง สัญญาณ แล้วเนาะ สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัดแก๊งไทยซิ่งในบนฐานสร้างสรรค์แก่ทีมงานหนึ่งน้ำชัยพร้อม
แก๊งไทยซิ่งวสัน
ขึ้นสูงสูงลงไกล
สร้างสรรค์โดยทีมงานหนึ่งน้ำชัยนะครับ
3 2 1 ไป
บั้งสีเขียว โอ้ เป็นดีครับไปล่ำยอดนิดนึงนะครับผม
ไปก่อนนะครับไปเลี้ยวไปทาง
ครับตอนนี้พี่เลี้ยงคนสุดท้ายก็ได้ลงจากฐานแล้วเรียบร้อยนะครับ
ผมจากแม่นางธรณี
มาเบิ่งน้ำกันครับผม อันนี้มีหางเครื่องก่อนนะครับ มีหางเครื่องก่อน
กติกาแบบบังไฟแสนไปเลยพี่น้อง
นี่
หางเครื่องแบบนี้นะครับ
โอ้สวย ใช่ละ
จากแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากูเจ้าตา ทีมงานอาจารย์มหาโหด อำเภอบุญทลิก
เป็นผู้สีน้ำ
นำมาซอยการซอยงาน บุญมณโพปี67
สวยนะครับ โอ้
พี่น้องก็ขยับออกนะครับขยับออกให้ไกลเลย กติกากับแบบเดียวกันกับบั้งไฟแสนเลยรับทราบ
โอ้
รถต่อไปหางเครื่อง เอา ตอนนี้ก็สร้างสีสันด้วยหางเครื่องนะครับ
โอ้คือได้ยินแต่เสียงล่ะ ใช่ล่ะ โอ้บนออกมาแน่ไม่เห็นนะครับมันเป็นภูแบบ เป็นภูแบบจุดกลางคืนได้ยินแต่เสียงนะครับ
สุดยอดเลยหางเครื่อง
แต่ว่าแสงเห็นขึ้นอยู่นะ
ธงแดงลงธงเขียวขึ้น
อ่ะ ธงแดงลงแล้วนะครับ
ของบั้งไฟล้านอาจารย์มหาโหด อำเภอบุญทลิก
โอ้
จุดถวายเจ้าปู่เจ้าตา ประเพณี บุญบ้านนาโพปี 67 ขอทีม
อาจจะโซซันแน่จังหน่อยนะครับกล่องเพราะว่า ไม่ได้ใส่ขาตั้งนะครับมาผู้เดียว และหน้าและหลังกะเสียงอาจจะไม่เมื่อยจังหน่อย โอ้ยังบ่เบิดนะครับ
ขอทีม
โอ้ สุดยอด
สูง ลงซาซา
เอ้า
ลงใกล้ๆได้เวลาหลายๆด้วยเถิดด้วยเถิด 5 4 3 2 1 ไป
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง อ๋อ โอ้ยขึ้นปานหมองไฟท่อหาบาดนี่ โอ้ยสุดยอดเลยที่รี่เลย สุดยอดปาดบาดนี่ โอ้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  สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยควันไหมพี่น้อง ควันมาบังในบ้านนี่เอาเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ ใช่ล่ะ โอ้ผมเหลี่ยมตานะผมแนมเห็นมั้เนาะบัดนี้ โอ้ยโหดแห้งโอ้เป็นตาได้หลายแห้งบ้างนี่ครับ ใช่ล่ะ ผมแนมบ่เห็นเดี๋ยวขออนุญาตเข่าผมก่อนนะครับ โอ้ยคือไหลเถอะ คือไหลเถอะบัดนี้ เอาคือไหลเถอะพี่น้อง โอ้ ใช่ล่ะ อ๋อนี่นะครับ ข้อหางหัก ขึ้นสวยนะครับแต่ว่าเสียดายนะครับ เสียดายจังหน่อยโอ้ ไม่ออกเบิดล่ะ โอ้ ไม่เบิดเลย โอ้ขึ้นได้หลายแห้ง ขึ้นดีแห้งปานได้เป็นตาได้400
มันจะพันสาม
โอ้ยเสียดายนะครับพี่น้องโอ้ ตาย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  ครับสำหรับบั้งไฟล้าน มหาโหดก็ ทำเวลาได้140นะครับโอ้ย ขึ้นอย่างงามเสียดายเนาะเสียดายลำโตแบตกล้องผมกะเบิดพอดีนะครับบั้งที่3ผมจะได้ใช้มือถือนี่แหละถ่ายนะครับผมจะไปรออยู่ ผุนก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาแนวกินเย็นๆหวานๆก่อนนะครับ แบตเบิดโทรศัพท์ก็อาจจะ เหลือจักเปอร์เซ็นต์บุนี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งบั้งที่3นำกันครับผม ครับสำหรับบั้งไฟล้านบั้งสุดท้ายของชัยเจริญนะครับผมจะถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับมองผมจอดรถนะครับ จากนี้ไปฮอดพุ่นไกลนะครับไกล ครับหลังจากบั้งไฟล้านบั้งสุดท้ายขึ้นแล้วผมก็สิเดินทางกลับเลยครับผมมาผู้เดียวครับอันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าผมมาผู้เดียวถ่ายเองผู้เดียวเป็นเทื่อแรกมามอไซค์นะครับนี่มอเตอร์ไซค์ติดปิ๊บแล้วเรียบร้อยนะครับคลิปต่อๆไปก็อาจจะได้ไปถ่ายผู้เดียวนะครับเดี๋ยวก็สิซื้อ GoPro มา ง่ายๆนะครับเดินทาง140 กิโล จากศรีสะเกษ ครับ คลิปแรกเลยที่ถ่ายผู้เดียวแบบแล่นไปแล่นมาแบบโอ้ยเมื่อยแห้งอีหลี บ่ได้มีทีมงานมาบางเทื่อเนี่ย ไปถ่ายผู้เดียวกะแบบเพื่อได้ค้างได้หยังเนาะ 2-3 มื้อจังซี่บางเทื่อตากล้องเนี่ยโอ้ยบั้งไฟแสน ไป ทีมงานบางเทื่อก็อาจจะพักค้างนำบ่ได้นะบางเทื่อผู้หนึงก็ฝึกงานผู้หนึงก็บ่ว่างนะครับบางเทื่อได้ไปยาวๆจังซี่ไปเรื่อยๆก็สิเน้นถ่ายผู้เดียวนะครับ หรือบ่ก็ผู้ใดที่ว่าง หรือพอถ่ายกล้องได้ แล้วก็ใจรักก็สามารถสมัครเข้ามาได้เด้อ ตอนนี้มุมกล้องบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆครับผม คลิปแรกเลยที่ถ่ายเองผู้เดียว ทั้งหน้าฐานทั้งมาถ่ายตรงนี้แล่นไปแล่นมาแบบเสียงอาจจะแบบสั่นๆแหน่จักหน่อยเมื่อยทั้งหิวข้าว <laughs> ครับทุกคนตอนนี้บั้งไฟล้านบั้งสุดท้ายก็ได้ขึ้นฐานแล้วนะครับ พี่เลี้ยงก็กำลังตกแต่งอยู่นะครับพุ่นนะครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันว่าจะขึ้นสวยขึ้นดีขนาดไหนครับผมตอนนี้คนก็เริ่มทยอยหลั่งไหลกัน กลับบ้านแล้วนะครับ บั้งไฟล้านก็กำลังตกแต่งอยู่ครับผม ตอนนี้เวลา6 โมงแลงนะครับแต่ว่าก็ยังแจ้งอยู่เลยนะครับ ตะเว็นยังบ่ทันได้ตกดินนะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานแล้วครับผมบั้งไฟล้านนะครับบั้งสุดท้ายทีมงานชัยเจริญจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอยางชุมน้อยนะครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม นี่คือบั้งไฟล้านนะครับ อันนี้ผมจะถ่ายอยู่ไกลจักหน่อยนะครับ หลังจากบั้งไฟบั้งนี้ตกดินผมก็สิปิดคลิปกลับบ้านเลยนะครับ มืดครับ <laughs> มาคนเดียวครับผม รอลุ้นรอเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจังไดครับผม ถือว่าประเพณีบ้านนี้ อลังการอยู่นะครับมักม่วนโอ้มีหางเครื่องนำครับผม ได้ยินแต่เสียงหรอกครับเพราะว่า เอ้ยเอ้ยลูกหนูหรือเปล่า ได้ยินแต่เสียงนะครับ โอ้เป็นบั้งไฟแบบคล้ายๆวิดปังนะครับแต่ว่าแนมบ่เห็นกลางวันนะครับ โอ้ผู้มีผู้นำครับหางเครื่องว้าว ว้าวสุดยอดเลย ครับเบิดยัง ตอนนี้ผมอยู่ทั้งหลังเนี่ยหมอลำมันจะดังแฮงนะครับผมบ่ค่อยได้ยินกรรมการเพิ่นเว้านะครับผมจะทายไปเลยครับผม
170 190นะครับ
หางเครื่องเบิดไป โอ้มีตะไลน้ำหางเครื่องเป็นตะไลน้ำว้าวตะไลหมื่น ว้าว สุดยอดนะ ตะไลหมื่นกันไปแล้วครับทุกคน ว้าวมีลมบอมีลมบอ มีลมบอมีลมบอนะครับ อุ่นเบิ้งน้ำกัน โอ้ โอ้ขึ้นสุดแห้งขึ้นสุดแห้ง โอ้ โอ้มีลมบอนะครับ ต้องมีล่ะครับคิดว่าเพราะว่า ตะไลโชว์นี่ต้องมีกลางลมว้าวสุดยอดร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ร่มกลางสมบูรณ์เลยนะครับมาเบิ่งบั้งไฟล้านกันบ้านเนี่ย อ่ะ สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตะไลโชว์นี่น่าจะบังคับติดลมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบ่แม่นตะไลแข่งนะครับ มีหยังอีกบ้านนี่ คือโดนแท้ แบตก็จะเบิดครับพี่น้อง โอ้ตะไลลงอย่างสวยงามครับข้างบนครับผม เดี๋ยวผมจับ ฐาน ไว้เพื่อเพิ่นปล่อยนะครับ โอ้ไม่พูดอีกโอ้โอ้ โอ้บังสุดท้ายปิดงานอลังการแน่ โอ้ สุดยอด ผู้กลางลมพร้อม
70 90นะครับ70 90เป็นบังปิดท้าย
บังปิดท้ายปิดงานนะครับ
ขนาดท่อ
ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านนาโพอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
พี่น้องร่วมสนับสนุน
หลังจากบ้างนี่ตกดินแล้ว คลิปหน้าเจอกันที่อำเภอพนมไพรนะครับทุกคนอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ
ตกใกล้
อ่ะ
ได้เวลาหลาย
กรรมการจะนับแล้วครับ
ทุกจุดทุกมองปลอดภัย ชัยเจริญจงโชคดี
ทีมงานชัยเจริญอำเภอยังชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
4 3 2 1ไป
ไปแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ตีนี่เลย ขึ้นสวยขึ้นงามปานบั้งไฟแสนเลยเนาะบาดนี้ สุดยอดสุดยอดครับสมกับบั้งปิดท้ายนะครับ โอ้ คักคักนะครับทุกคน สุดยอดนะครับสุดยอดโอ้ ควันจะไหลมาบังนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับว่าการลงจะเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าควันดำแท้เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยควันไหลมาควันไหลมาถมครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวเด้อ ควันไหลลงมาอ่ะ เห็นแล้วครับทุกคน เห็นแล้วครับ โอ้ เริ่มจะเบรกแล้วครับผม ว้าว ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
เที่ยใส่สาม
หมุนลงมาเป็นวงแคบๆนะครับ ถือว่าลงบ่เร็วนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม กรรมการว่าเบาดีแหละนะครับ เบิ่งจากสายตานี่200ขึ้นอยู่นะครับผ่านแน่นอนครับผม ราคาบักเงาะนี่อยู่ที่70-90ครับ แต่ว่าในกล้องเนี่ย อาจจะบ่เห็นละ นะครับทุกคน โอ้ยเบาแห้งพี่น้องเด้อบาดนี้ ในกล้องนี่เห็นหรือเปล่า โอ้ยเบาแห้งครับเบาแห้งสุดยอดแห้ง โอ้ โอ้ยดีบ่ดีนี่ โอ้ยแปะ300พุ่นเด้อครับนี่ น่าจะแปะ300ครับผมเนี่ย เบาแห้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้มันลงใกล้ๆเดี๋ยวจะมาฟังกรรมการเพิ่นประกาศนำกันผมย่านแบตมันเบิดย่านจะบ่ได้ปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวขอตัดซ้ำนี่ก่อนเด้อครับผมอยู่สูงอยู่ครับบั้งไฟตอนนี้รับไปใหม่แล้วนะครับ คิดว่าอยู่ประมาณ270-80ครับผมฟังนำกัน ตึงแล้วนะครับ290คะแนนปาดขนาดแบบไหลลงมาบักยางคัก290เสยแต่ว่าเบาแบบโอ้ยปานบั้งไฟแสนเบาแห้งขนาดเลยมันบ่ลงจมนะมันแบบหัวหมุนลงสิโอ้โอเค เดี๋ยวขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับปิดคลิปหน้าเจอกันที่อำเภอพนมไพรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ